สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็น deck crystron หน้าตานี้เริ่มก่อนครับ มือแรกนี่2คู่เลยนะ two pair ครับ และไอ้ ที่ทะเลาะเนี่ยมาขึ้นมือมามันก็ พอได้อยู่มาเวลาที่เราจะ search แล้วก็ไป search ตัวอื่นแทนนะ ตัวนี้มีใบเปิดด้วยเยอะแยะมากมายนะ ตัวนี้เริ่มก่อนครับ เดี๋ยวเริ่มเลย ไม่หนึ่งครับ ก็ลงเป็น Inclusion นะ เป็น combo มาตรฐานนะ search เป็นซาฟ้าครับ แล้วก็ซาฟ้าเลย ระเบิด Inclusion ทิ้งครับสเปรย์ เราก็ run ตาม combo ไปเรื่อยนะ โม่2ใบครับ โม่เป็นม่วงกับเสือครับ แล้วก็เสือรีมูฟเสิร์ชเวทกับดัก แต่เป็นคัสเซอร์ครับ เอาไว้แบบระเบิดกราฟฝั่งข้าม2ใบ เสร็จปุ๊บตรงนี้ปกติเราต้องรีมูฟไอตัวสีม่วงครับเพื่อ search ทีทารอสใช่ไหมแล้วทีทารอสมาขึ้นมือมาบทแล้วครับเพราะงั้นช่างมาครับ normal ไปเลย ม่วงไม่ต้องใช้ synchro ครับเป็นเอเ k ทัสนะครับ แล้วเดี๋ยวก็เอฟเฟกครับเล่นต่อนะ เก็บ1ใบขึ้นมือจากรีมูฟโซน แล้วก็ที่ทะเลาะครับระเบิดเอเ k ทัสทิ้งครับสเปรย์2ตัว ออกเป็นซัฟเฟอร์ครับ2ตัวนะ แล้วก็เอฟเฟกของเอเ k ทัสครับ ชุบ1ตัวครับจากหลุมเหลือรีมูฟโซนก็ชุบไปที่ทะเลาะมารอไว้ก่อน synchro ครับเป็นรถแข่งนะ แล้วก็เอฟเฟกของซัฟเฟอร์ครับทิ้งมือ1ใบครับทิ้งแก๊งมันนะสเปรย์ขึ้นมา พอสเปรย์เสร็จปุ๊บ ระเบิดตัวเองครับ แล้วก็สเปรย์5ดาวที่เหลือครับเพราะเราจั่วซัลเฟอร์มาแค่แต่ยังดีครับที่เราเหลือ ไอ้ซัลฟาในหลุมตัวหนึ่งนะยังพอเล่นได้อยู่ เอซีครับเป็นโนวา แล้วก็ไปต่อครับที่ Infinity แล้วก็เฟกของ Inclusion ครับรีมูฟมันชุบเพื่อนหนึ่งตัว ชุบเป็นทีทารอนนะครับทีก็เป็นบอร์ด combo ในฝันนะเป็น full board ที่พยายามทำมาอย่างนานแสนนานนะ เซตเป็นคัสเซอร์ครับแล้วก็พันเลย ไอ้แต่ไบเฟกครับก็เปิดคัสเซอร์ไปก่อนเลยครับเผื่อไอ้พวก monster คีตอนมันจะโดนรีมูฟมันก็ไม่ช่วยนะเผื่อทำลายการ์ดได้ด้วย โดยฝั่งข้ามใช้เป็นเมาชามี่ครับเมาชามี่ก็ เอาเรื่องเหมือนกันนะเพราะว่าถ้าเกิดเรา ฝั่งข้ามตุกติกปุ๊บเนี่ยที่ทะเลาะมันจะสเปรย์จาก deck หนึ่งตัวใช่แล้วก็ synchro ครับฝั่งข้ามน่าจะได้จั่ว ใบเดียวไหมเพราะมันชุบมาแล้วก็ synchro เลยหรือว่า2ใบแต่ไงแล้วก็ขาดทุนอยู่ดีนะ เรา chain ต่อเลยครับเพราะว่าก่อนที่มาชามี่จะ resolve ครับมันก็จะได้เล่นนะอย่างน้อยๆน่าเสียดายเหมือนกันนะตอนแรกกะว่าจะเก็บไว้ล้อเล่นตัวใหญ่ใช่ไหมล่ะ resolve เลย ออกเป็นสมิเกอร์ครับ แล้วก็ synchro เป็นอาร์เมทิกนะครับตรงนี้ไม่แบบมีแต่ขาดทุนนะแต่มันก็ช่วยไม่ได้ครับยังดีกว่าโดนจั่วนะหรือจริงๆอ่ะพอไปเล่นทีหลังปุ๊บเนี่ยสู้ยอมโดนจั่วแล้วไปล้อเล่นตัวใหญ่น่าจะเก่งกว่าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ไม่หนึ่งครับไอ้อย่างน้อยครับเรามีอาร์บิทิกใช่ไอ้คัสเตอร์ครับได้ระเบิดการ์ด2ใบ ตัวนี้ฝั่งข้ามสเปรย์มาครับเป็นยูนิคอร์นนะก็เอาเรื่องนะ นี่คนเล่นยูนิคอร์นเยอะมากๆนะเยอะจนแบบโหโคตรน่ารำคาญเลย แล้วก็ยูนิคอร์นครับมันก็ เกิดจะบังคับเล่นนะแล้วก็ในเกมแล้วกันตัดรำคาญ เพราะตัวนี้เรายังมีเป็นคัสเตอร์นะเดี๋ยวเผื่อระเบิดได้ถ้าเกิดว่าเขาเป็นใครอะเป็นพวกฟรีสมิธอะไรเงี้ยค่อยระเบิดทิ้งน่าจะพอสู้ได้อยู่ เรายังเหลือในเกมไว้กระดักเลยนะ ออกไปนี่เนาะไม่มีกูครับถ้าไม่มีกูมาเนี่ยแววซวยมาแล้วเพราะว่าไอ้พวกนี้มันไม่โดนในเกตแล้วใช่ไหมมันโดนในเกตแบบใช้ไปหมดแล้วอะไรเงี้ยถ้าเกิดเขาแบบเอาดาก้อนมาเซตที่บอร์ดแล้วเงี้ยแล้วก็ flip ปุ๊บก็ระเบิดหมดเลยแต่ว่ายังดีครับที่อาเมทิกนะครับได้ชุบตัวหนึ่งสเปซลาฝั่งเราครับโอ้สามารถครับเป็นอาร์ฟีนะก็สั่งหงายเลยครับอย่างเงี้ยแปลว่ามือไม่ค่อยมีของนะแต่ว่าสลามก็ดีครับเพราะสลามมันจะสเปรย์เพื่อนหนึ่งตัวจาก deck เลยใช่ปะล่ะ ออกเป็นมาสเตอร์ แล้วก็มาสเตอร์ครับก็ถ้าเกิดมัน normal หรือสเปรย์จะได้ search มิมิกูหนึ่งตัว ไอ้แววซวยมานะดากอน แล้วก็เฟกเลยเซตลงฝั่งเรานะ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยน่าจะโดนนะเพราะว่าต่อให้แบบพ้นไปถึง turn หน้าปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ระเบิดมาสเตอร์ทิ้งเนี่ยเขาก็จะสั่งหงายอะหงายดากอนปุ๊บบอกแล้วก็แหกหมด โอ้ แบบยัดมาเต็มนะ อ๋อมีนี่ด้วยนะลืมไปนะตอนเล่นก็เล่นนะตอนแรกกะว่าแบบจะเลี้ยงไว้ก่อนใช่ป่ะตัวนี้เขาเล่นเป็นไอตัว AC rank 1ครับไอนี่มัน speed 2ให้เราสั่ง flip ได้เลยอะไรเงี้ยแบบค่อนข้างแย่นะ ตัวนี้ก็ก่อนที่จะโดนอะไรครับเราใช้คัตเตอร์ครับระเบิดที่ทิ้งไปก่อนนะแล้วก็ระเบิดมาสเตอร์ครับแบบเคลียร์บอร์ดให้หมดฝั่งข้ามได้เหลือแค่คู่นี้นะ resolve เลย โอ้ flip หมดเลยนะเก่งสุดๆไปเลย อันนี้เราต้องทิ้งมือหนึ่งใบใช่ฝั่งข้ามจั่วใบหนึ่งแล้วก็ดากอนครับระเบิดนะเกลี้ยงไม่เหลือซาก resolve ทิ้งมือครับก็ที่ถ้าล้อมันไม่ค่อยได้ใช้จริงๆควรจะทิ้งไอ้นี่นะไอ้ซัลเฟอร์มันแบบใช้เฟกไอ้หลุมได้นะตอนนี้ก็ลืมครับแต่ว่า RBT ครับชุบหนึ่งตัว แล้วก็ชุบเป็นที่ทะเลาะนะเอามารอไว้ก่อนพอ turn หน้าปุ๊บถ้าเกิดฝั่งข้ามเล่นการ์ดเนี่ยมันก็สเปรย์เพื่อนแล้วก็เล่นต่อได้บ้างนิดหน่อย ตอนนี้ฝั่งข้ามไปต่อครับเป็น dungeon นะแต่ว่าเราไม่มีมอนเซตเหลือแล้วก็ไม่เดือดร้อนเท่าไหร่ กดเทคครับ search นะโอ้ดากอนซ้ำแล้วซ้ำเล่า เอ็กซี่ต่อครับเป็นโทนนะ โทนก็ถอดหนึ่งไส้ใช่ปะสเปรย์มาสเตอร์ครับจากมือเด็กหลุม โอ้ไปต่อเลยนะ โหเนี่ย ไอตัวนี้มันควรจะแบบโดนแบนได้สักทีนะแบบมันเป็นแบบ อะไรก็ไม่รู้สุดท้ายแม่งก็มาจบอย่างเงี้ยแบบโหโคตรแย่เลย รีเควียมครับ แล้วก็ไปต่อเนาะเป็นลาไคมา ลาไคมากับเอ็นเกเวอร์ เนี่ยถ้าเกิดมันไม่มีอีตัวลิงก์เมื่อตะกี้ ไอเนี่ยมันจะอยู่แค่ใน deck ของมันเท่านั้นนะอันนี้กลายเป็นว่าแม่งไปได้ทุก deck เลยซึ่งแบบค่อนข้างน่าเบื่อมาก ส่งด้วยส่งมอนที่ทะเลาะจ้ะลาโลก แล้วก็ไปต่อครับที่ sequence ตัวนี้ไม่เหลือของขัดแล้วครับก็รับนะเต็มระบบ3ใบเลย ก็เป็นดีไซน์นะ แล้วก็เฟกของ sequence นะไปเสียบใช่ อาทีมันก็ จะกันเล็งแล้วก็จะใบการ์ดได้ตามจำนวน link rating นะก็คือ2ใบ แต่ดีครับอย่างน้อยเราก็มีคัตเตอร์นะเดี๋ยวคัตเตอร์เรายัดจ้ะแล้วก็ระเบิดข้างหลังทิ้งมันก็จะ negate ไม่ได้ละ ก็เท่ากับบังคับเขา negate ตั้งแต่ดอกแรกนี่แหละ จั่วครับ โอ้จั่วดีนะ ไอฮอลัสนี่แหละก็ถ้าเกิดไอพวกนี้สู้ไม่ได้ครับฮอลัสนี่แหละไม้สุดท้ายแล้วตัวนี้ขั้นแรกครับเราใช้คัตเตอร์ครับระเบิดหลังก่อนเลย อ่ะก็บังคับ negate นะพอมัน negate ปุ๊บมันก็ไม่เหลืออะไรละ รีโซ อย่างดีที่มัน negate เฉยๆครับไม่ negate ทำลายนะเพราะไงนี่มันอยู่แบบมันเทอละครั้งนะตาหน้าใช้ใหม่ก็ได้ เม็ดหนึ่งครับ เอฟเฟกของเสือครับ remove เสือเบ้กับดักก่อน จะเป็น inclusion นะครับกับเช็คของครับถ้าเกิดมันมี chain เนี่ยเราก็ค่อยๆใช้พวกนี้เพื่อล่ออุลาระออกมาครับไอ้นี่ได้สำเร็จแน่นอนนะ แต่เป็น inclusion ครับ search เป็น CT นะ แล้วก็เอฟเฟกของตัวสีม่วงครับ remove search mon จะเป็น sulfur นะครับไอ้ sulfur มันทิ้งกับทิ้งฟรีเท่าไหร่เอฟเฟกค่อยใช้หลุมก็ได้ตรงนี้ไปต่อครับเอฟเฟกของทิ้ง search ลงครับ ทิ้งคู่กับ inclusion ครับไม่ได้ใช้ละเอฟเฟกเลย search ลงแล้วก็จุดหนึ่งโหอุลาลานะตรงนี้เราไปต่อครับเราแปะลงเลย ชุบขึ้นมา แล้วก็ทิ้งต่อครับทิ้งซัลเฟอร์นะก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ครับตัวมันค่อนข้างฟรีนะ โบลิ่ง ชุบลิงขึ้นมา แล้วก็ทิ้งไปต่อครับถือว่าก็มีประโยชน์นะ โบฮานูชุบขึ้นมา อาที่เราได้เปรียบครับเราก็ battle เลยนะเอาลิงครับตีแล้วใช้เฟกลงส่งลงหลุมไปเลยเดี๋ยวพวกนี้ค่อยตีเข้า ride เอฟเฟกของตัว ไอดีไซน์นะถ้าเกิดมันตกหลุมใช่ไหมสามารถเอา monster เผ่ามารธาตุแสงจากหลุมย้ายเข้า deck แล้วก็ดีดหนึ่งใบ ดีดหรือส่งนะ อ๋อส่งลงหลุม ก็ไม่เดือดร้อนครับตาหน้าขึ้นมาอยู่แล้ว ตัวนี้มีไอ3,000เหลือแล้วก็ตีเข้าไปเลยครับแล้วก็ main 2นะ เราเป็น CT ครับเพราะเดี๋ยวเธอฝั่งค่าปุ๊บเนี่ย CT มันชุบได้อะชุบแล้วก็เล่นนู่นเล่นนี่ต่อยาวเหยียดนะ อ่ะพันเลยอาทีถ้าเกิดฝั่งข้ามตกติดปุ๊บเนี่ยไอที่ทารอสสเปรย์เพื่อนหนึ่งตัวจาก deck ใช่ไหมตัวที่5ดาวหมดอย่าง1 2 3 4 5หมดแล้วเพราะงั้นเดี๋ยวเราใช้ CT ก็ได้ CT ก็ชุบครับชุบเป็นตัว5ดาวขึ้นไป1ตัวแล้วก็ synchro 3ตัวนี้เป็น9ดาวรีมูฟบอร์ดได้ด้วยนะแล้วก็เหลือคู่นี้ไว้สู้ต่อยาวๆเบิ่มๆไม่หนึ่งครับ อันนี้ก็แบบดาก้อนเนี่ยก็ลืมไปนะจริงๆแบบน่าจะรีบ chain ชุบมาก่อนนะ โอ้อีอาร์ฟรีนะช่วยไม่ได้ครับโดนก็โดนนะ แล้วก็เป็นของดัจเจี้ยครับดัจเจี้ยจะ search นะ ตัวนี้จะเป็นอุลาครับโยนไปเลย แล้วก็ใช้เฟกของคัสเตอร์ครับระเบิด1ตัว รีโซครับ กันไว้ก่อนนะเดี๋ยวเขาทำเป็นโทนปุ๊บแล้วชุบไอ้มาสเตอร์ขึ้นมาไงจะน่ารำคาญนะ ในเกตทิ้งไป เรียบร้อย ก็ประมาณนี้นะก็ฮอลลัสมันก็ถือว่าพอใช้ได้แหละยังก็ได้สู้นะก่อนว่าประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปดู list deck ฝั่งข้ามนะครับอันนี้ก็เป็น list deck ของ deck ฝั่งข้ามเมื่อกี้ครับก็เป็นมิบิกูนะกับพวก คาชากับ เปซมินะอย่างที่บอกครับถ้าเกิดอีนี่มันยังไม่โดนแบนมันก็ไปได้ทุก deck ครับมาใส่แค่ไอเดีย2ตัว3ตัว4ใบแล้วก็นี่5ใบไปได้ทุก deck เลยแบบโหน่าเกลียดมาก ก็ดูเป็น deck ครับใบแรกเป็นไอ1ดาวครับ ล็อกเบอร์3เลย ไอดากอนนะอาร์คฟีนแฟรี่สลาม แม็กซี่อุลละมาสเตอร์ลาไคมาแล้วก็เป็นมาชามี่ครับ3ตัวเอ็นเกเวอร์ครับยูนิคอนพัดเก่านะเฟทมิแท็ก เมเกอร์ฟิลคาชา ตัดเจีย3นะคาชาเบิร์ดไอชาม2ใบนะชีเดียว2ครับแล้วก็ลูมนะ1ใบเอ็กตาก็เป็น ของแก๊งมันกับพวกของฟรีสมิธนู่นนี่นั่นนั่นแหละก็เอาประมาณนี้ครับสำหรับตาแรกนะเดี๋ยวไปดูตาที่2ต่อครับ อันนี้ก็เป็นตาที่2นะครับตานี้ก็มือถือว่าดีใช้ได้ครับแบบ hand trap เบิ่มๆนะมีชี้นิ้วด้วยแล้วก็เป็น Inclusion คู่กับซัลฟาครับคู่นี้ดีมากนะตัวนี้เริ่มก่อนครับเดี๋ยวเริ่มเลย ไม่หนึ่งครับก็แปะเป็น Inclusion นะ search ตัวนี้โดนไปเวลาครับจริงๆตรงเนี้ยรอไว้ก่อนก็ได้นะไม่ควรใช้ชี้นิ้วแต่ว่าตอนเล่นมันก็เพลินๆนะเพราะว่าเราถือซัลฟาอยู่ใช่ไหมถ้าตัวนี้ไม่ search ปุ๊บก็ซัลฟามันก็เล่นตามปกติได้อยู่แล้วแต่ตรงนี้ใจเร็วไปหน่อยนะ ดันแบบใช้ชี้นิ้วไป พอใช้เสร็จปุ๊บเนี่ยเพิ่งมาคิดได้นะว่าโอ้ไม่ควรเลยนะเนี่ยอุลาระเราได้ไม่เสียด้วย resolve เลย เพราะเป็นไงถ้าเกิดแบบฝาค่าฟ้าแม็กซี่ครับปุ๊บเนี่ยทีนี้ซวยของจริงเลยนะเพราะงั้นตอนเล่นต้องดูดีๆแล้วกันนะ แต่ครับเป็นเสือนะสปิเกอร์ แล้วก็ซาฟ้าครับ run combo ไปเรื่อยๆ โม่2ใบครับเป็นเสือกับสีม่วง search เป็นคัสเซอร์ครับ แล้วก็ม่วงครับรีมูฟ search เป็นทิทารอส ที่ combo มันจะเหมือนเมื่อตะกี้นะเพราะเริ่มจากการไปเดียวกันครับ ออกเป็นเอเลเคทัส แล้วก็เฟกเก็บหนึ่งตัว เก็บม่วงนะเพราะว่าเสือมีอยู่แล้วอ่ะแบบมีซ้ำๆไปก็ไม่ช่วยอะไร เอฟเฟกของที่ทะเลาะครับระเบิดเอเลเคทัส แล้วก็ <coughs> สเปรย์2ตัว แล้วก็เอเลเคทัสครับสเปรย์1ตัวจากลุมหรือรีมูฟโซน ซีโคครับเป็นรถแข่งนะ แล้วก็เอฟเฟกของซาฟ้าครับก็ทิ้งมือ1ใบสเปรย์ แล้วก็ระเบิดตัวเองนะสเปรย์1ตัวสเปรย์ตัวเองนี่แหละทำ55ครับ เป็นไซเบอร์ดากอนโนวา แล้วก็อินฟินิตี้ เอฟเฟกของอินคูชั่นครับก็รีมูฟนะ ชุบเป็นที่ทารอครับ แล้วก็เซตเป็นคัตเตอร์ครับก็เป็น full board เมื่อตะกี้ครับทีนี้หวังว่าจะเล่นตัวใหญ่นะ เฮ้ยได้เปรียบครับเรามีแม็กซี่ครับปาอัดไปเลยนะแล้วยังไงสำเร็จแน่ๆครับเพราะเรามีรถแข่งใช่ในเกมเวกกับดักครับแล้วก็อินฟินิตี้ครับยังไงแม็กซี่นี่สำเร็จแน่ๆ ฝั่งครับใช้เป็นชีนิวครับสบายมากนะเพราะว่าตามหลักการครับถ้าเกิดจะได้แบบท่าใหญ่สุดครับฝั่งข้ามต้องใช้เวทหรือกับดักนำมาก่อนนะเพื่อที่ใช้เอฟเฟกของไอ้รถแข่งเนี่ยครับลบ2ดาวครับแล้วก็ negate resolve เลย เดี๋ยวพอเป็น5ปุ๊บทีนี้สบายครับได้เล่นตัวใหญ่นะ แล้วก็เปิดคัตเตอร์ครับเปิดเผื่อไว้อย่างนั้นนะเผื่อได้ใช้ เม็ดหนึ่งครับ เป็น Live twin ครับไอ้นี่เป็นเวท search ใช่ไหม search monster Live twin ครับเพราะงั้นไม่มีปัญหาครับอุระละถือไว้ยาวๆครับพอฝั่งข้ามลงมาปุ๊บพอครบ2ตัวแล้วเขาขึ้นลิงก์อ่ะเราทำเป็นตัวใหญ่ครับรีมูฟทิ้งเลย โอ้แปลกนะ search เป็นฟอสครับ ไอ summon ปุ๊บแล้วก็สเปรย์เป็นสไปเลสนะสไปเลสก็ ไม่แน่ใจนะ แล้วก็ไปให้ครับอันนี้เป็น damage step นะฝั่งคาบโยนเป็นพิกซี่ครับพิกซี่ก็เหมือนฮอนเนชาพลังจะเพิ่มเท่ากับ พลังของตัวที่สู้ด้วยนะ โดยเรามีเป็น Infinity ครับ negate ทิ้งไปเลยนะ resolve ครับ ตรงนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเพราะว่าถ้าเกิดฝั่งข้ามจะทำอ่ะคิดว่าเขาน่าใช้เอฟเฟกต์นี้ป่ะ ถ้าฝั่งข้ามที่เอฟเฟกต์มอนอ่ะสามารถ tribute monster level rank link 2ได้ฮะก็เขาสามารถ tribute ฟอร์ทิ้งเพื่อ negate ได้และไอเดียจะติดแต่ไม่แน่ใจนะทำไมเขาถึงไม่ทำนะ อาติมาหัวแตกไป ออกเป็น2นะมีบูครับพอบูสเปรย์ปุ๊บบูจะ search ทีสบายแล้วอุระเหมือนเดิมครับไม่ต้องใช้นะเดี๋ยวใช้เป็นท่าที่เราอยากจะเล่นมานานแสนนานนะ ใช้เป็นที่ทะเลาะครับสเปรย์1ตัวจาก deck resolve เลย ออกเป็น CT ครับและ synchro 3ตัวครับเป็น9ดาว ออกเป็นไอตัวเรียกยากๆครับชื่ออ่านยากมากนะ ตัวนี้รีมูฟการ์ดฝั่งข้ามครับจากบอร์ดจากหลุมได้เท่ากับวัตถุดิบครับก็คือ3ตัวนะ จะเป็นเจ็ตครับ แล้วก็รีมูฟ3ใบเลยเป็นบูเป็นไอตัวฟอสนะแล้วก็อีกตัวในหลุมเป็น เลสก็ได้3ตัว ที่พอเขาถือเจ็ตอยู่เงี้ยไม่มีตัวลงครับโดดไม่ได้นะผ่านอย่างเดียว ตัวครับ โห อันนี้ครับแค่2ตัวมันก็ 5,500 ใช่แต่ว่าด้วยความที่เรามีโลงครับยังไงเราจบได้แล้วนะ 8,000 เราก็จบได้เพราะอันพวกนี้มันใหญ่อยู่แล้วไปลงเลย แล้วก็ลงครับทิ้งมา1ใบ โม่ไปตัวใหญ่เนี่ยแหละแล้วก็ชุบขึ้นมาแล้วก็ตี ไปเถอะเลย ก็ไล่ damage นะเหมือนเดิม ก็ประมาณนี้เนาะก็เวลาเริ่มคล่องแล้วมันก็ไม่ค่อยมั่วแล้วเดี๋ยวนี้นะก็เอาว่าประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปดูรีเลย์ฝั่งข้ามนะครับ อันนี้ก็เป็นรีเลย์ของ deck ฝั่งข้ามเมื่อกี้ครับก็เป็นสไปไลท์ทวินนะก็เป็นรีเทียบเมื่อก่อนเคยเก่งแหละแล้วมันก็สไปก็โดน limit ไปเยอะใช่แล้วพอกล่าวปุ๊บมันก็จะพอเล่นได้อยู่แหละแต่ deck นี้เล่นยากนะมันล็อกนู่นล็อกนี่นะ main deck ครับใบแรกเป็นแม็กซี่นะครับ ไอ้นี่เป็นคิสคิลลิล่า แล้วก็ลิล่าทีสนะคิสคิลฟอร์สสไปบู3ครับสไปเจ็ต3พิกซี่เลสแครอทนะแล้วก็เป็นอุซากิอุราระ3นิบิรุ ฮาปี้พัดเก่าอันนี้ search เวทใช่ไหม search เวทกับดักครับก็คือ search เป็นใบนี้ซันนี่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  search มอนแล้วก็เล่นต่อได้นะ แล้วก็เป็นชี้นิ้วครับชี้ดาบนี่คืออะไรไลท์ทวินโฮมไม่ค่อยเห็นคนเล่นนะทิ้งมือหนึ่งใบสั่งสเปรย์คิสคิลมอนเตอร์หรือลีล่ามอนเตอร์จาก deck แล้วก็หลังจากนี้ จะล็อกเอ็กต้านอกจากไลท์อีเวทวินนะก็ค่อนข้างยากลำบากนะ ไอเป็นสตาร์เตอร์ครับแล้วก็แกมมาเบิร์ดนะ อิมเปอร์แล้วก็ดับเบิลคอร์สเอ็กต้าก็เป็นพวกแรงลิงก์2นะแต่ว่าเป็นพวกสไปกับไลท์ทวินนั่นแหละก็เอาเป็นว่าประมาณนี้ครับผมสำหรับ deck crystron วันนี้นะครับก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ